ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยหลายคนก็คงจะจำวลีฮิตของแฟนฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม ที่เขามักจะพูดกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นถ้อยคำและก็เป็นวลีฮิตที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ เวลาที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ หรือว่าตกรอบในรายการต่างๆเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นประโยคที่ทำเอาแฟนฟุตบอลอาเซียนเนี่ยต่างขำขันกับวลีนี้กันมากๆ นั่นก็คือวลีที่ว่า waiting for under nineteen ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมครับคำคำนี้ถูกใช้กันบ่อยมากครับ ทั้งในโซเชียลแล้วก็ตามสื่อต่างๆของเวียดนาม เวลาที่ทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่แพ้ เวลาที่ทีมชุดไหนแพ้ก็ตาม คำคำนี้จะผุดขึ้นมาทันที เอะอะไรก็ waiting for under nineteen ซึ่งถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยตามตัวมันตรงๆเลยก็คือ รอ ยู สิบเก้า ของพวกกูก่อน มันจะวนลูปกันอยู่อย่างนี้ครับ ซึ่งมันก็เป็นวลีที่ทำเอาแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็แฟนฟุตบอลอาเซียนเนี่ยขำขันกันไปตามๆกันครับ และหลังจากนั้นเวลามันผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่ปีครับ ประโยคที่เราต่างขำขัน ประโยคที่พวกเราต่างเห็นว่ามันเป็นเรื่องตลก ตอนนี้ครับ มันได้กลายมาเป็นตลกร้ายที่มันคอยทิ่มแทงแฟนฟุตบอลไปทั่วอาเซียน อะไรครับคือ waiting for under nineteen หรือรอ ยู สิบเก้า ของพวกกูก่อน ประโยคเด็ดวลีฮิตคำนี้ที่แฟนฟุตบอลเวียดนามมักจะใช้มาเป็นข้ออ้างในการโพสต์ตอบโต้แฟนฟุตบอลไปทั่วอาเซียนเนี่ยคำคำนี้คืออะไรและ ยู สิบเก้า ของพวกเขาตอนนั้น ตอนนี้ไปอยู่ไหน วันนั้นถึงวันนี้ประสบความสำเร็จอย่างไร มาพูดคุยกันครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ สิ่งที่เราได้หัวเราะเยาะแฟนฟุตบอลทีมชาติเวียดนาม และก็แซวอีกว่าจะให้พวกข้ารอไปจนถึงเมื่อไหร่ ยู สิบเก้า ของพวกเองถึงจะมาตามนัดกันสักที และมาจนถึงทุกวันนี้ครับ คำถามที่แฟนฟุตบอลอาเซียนข้องใจ ทีมชาติเวียดนามเขาก็ได้เฉลยให้เราได้เห็นแล้วว่าพวกเขามาตามนัดจริงๆ และก็ไปได้ไกลกว่าทุกทีมในอาเซียน รวมถึงทีมชาติไทยของเราด้วย ใช่แล้วครับ ชุด ยู สิบเก้า ในตำนานของพวกเขาก็คือ ชุดของเหงียนคองเฟือง เหงียนตวนอัน เลืองซวนเชียง และก็เหงียนวันตวนนี่แหละครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วครับ เราได้รู้จักทางด้านของ Academy ที่เป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลที่เป็นแฟรนไชส์อย่าง เจ เอ็ม จี Academy ซึ่งก็ได้มาเปิดสาขาที่ประเทศไทยของเราเป็นแห่งที่สามจากทั่วโลกนะครับโดย เจ เอ็ม จี Academy Thailand ถูกก่อตั้งขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้า แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้มีการปิดตัวลงไปแล้วนะครับ เป้าหมายของ เจ เอ็ม จี Academy นะครับก็เพื่อฝึกนักเตะเนี่ยเป็นนักเตะอาชีพ แล้วก็เพื่อสานฝันไปฟุตบอลโลก ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับทางด้าน เจ เอ็ม จี Academy เนี่ยก็ได้ผลิตนักเตะดังๆ ได้ผลิตนักเตะระดับโลกมาแล้วมากมาย ที่เราคุ้นหน้าค่าตากันดีก็จะเป็นนักเตะไอวอรี่โคสต์นะครับอย่างเชวินโย และก็คู่พี่น้องตูเร่ เอบูเอ หรือแม้กระทั่งซาโลมงกาลูนะครับนักเตะพวกนี้ก็ได้เติบโตมาจากสถาบันอย่าง เจ เอ็ม จี Academy ทีนี้วกกลับมาที่ เจ เอ็ม จี Academy Thailand นะครับที่ได้มีการเปิดทำการสอนอยู่สองรุ่นก่อนที่จะปิดตัวลงไปของไทยเรานะครับรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นนักเตะพวกอดิศักดิ์กลิ่นโกสุม สุพนันท์บุรีรัตน์ วีรวุฒิกาเหยม วรนาถทองเครือ แล้วก็ลังสรรค์วิรุณศรี ส่วนนักเตะรุ่นน้องนะครับเป็นรุ่นที่สองก็จะมีพวกนักเตะอย่างพิชาอุทราสุริยาสิงห์มุ้ยพิริวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและก็สุพรปิณกาตาโพและนักเตะชาวต่างชาติจากมาดากัสการ์อย่างจอห์นบัตโจนะครับคนนี้เนี่ยก็มาจากทางด้านของ เจ เอ็ม จี Academy เช่นกันและหลังจากที่ เจ เอ็ม จี Academy ได้ก่อตั้งที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้า ครับจากนั้นอีกสองปีทางด้าน เจ เอ็ม จี Academy ก็ได้ไปก่อตั้งสาขาที่ประเทศเวียดนามในปี สองพันเจ็ด และนี่แหละครับคือตัวจุดประกายให้กับแฟนบอลทีมชาติเวียดนามสำหรับทีมในอนาคตของพวกเขาเราจึงไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมเวลานี้นักเตะทีมชาติเวียดนามเนี่ยถึงได้เล่นเข้าขากันจ่ายบอลทะลุช่องมองตาก็รู้ใจกันได้ดีนักนะครับก็เพราะเหตุผลที่ว่าพวกเขารวมทีมและเล่นด้วยกันมานาน ก่อนจะมาถึงทีมชาติเวียดนามยุคของโค้ชปาร์คฮังซอเนี่ยแต่ก่อนถามว่าเด็กชุดนี้มันเก่งไหมตอบตามตรงเลยก็คือเด็กเวียดนามครับเก่งมานานแล้วเพียงแต่ว่าจังหวะของฟุตบอลมันยังไม่คลิกกันเท่านั้นเองมีโอกาสที่จะได้เข้าชิงแต่ก็ไปแพ้ในรอบชิงนะครับเล่นดีกว่าคู่ต่อสู้เยอะแต่ยิงประตูไม่ได้อันนี้ก็มีครับปัจจุบันนะครับ เจ เอ็ม จี ของเวียดนามเนี่ยก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วเช่นกันเหมือนกับของไทยนะครับแต่ผลประกอบการของแฟรนไชส์นี้ก็ถือว่าผลิดอกออกผลค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าพวกเขาได้ส่งนักเตะเหล่านี้เนี่ยให้กลายไปเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตได้ไม่ว่าจะเป็นของทั้งไทยและก็ของเวียดนาม เจ เอ็ม จี ของเวียดนามนะครับก็จะส่งนักเตะเนี่ยเข้าสู่สโมสรฮองอันยาไลนะครับตามพันธสัญญาของสโมสรที่ได้เซ็นกันและเด็ก เจ เอ็ม จี รุ่นของคองเฟืองนะครับในทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็จะได้ผนึกกำลังกับพวกรุ่นน้องนะครับที่เราคุ้นหน้าค่าตากันดีไม่ว่าจะเป็นเหงียนควงไฮเหงียนเทนลินโฮทันไทยเหงียนทานชุงตานดินตงแล้วก็หาดึกชินนะครับในซูซูกิคัพสองนัดที่ผ่านมาเราก็จะได้เจอนักเตะพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมทีนี้ผมจะพาย้อนไปพูดถึงความล้มเหลวของทีมชาติเวียดนามก่อนก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาประสบความสำเร็จมากมายในระยะเวลาไม่เกินห้าปีที่ผ่านมา เอาง่ายๆครับไม่ต้องไปพูดถึงเวลาทีมชาติเวียดนามเจอกับทีมชาติอื่นหรอกเอาเจอกับทีมชาติไทยของเรานี่แหละนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับถ้าหลายคนยังจำได้นะครับในนัดนั้นในรอบชิงชนะเลิศเราสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์เลยอันนี้เราพูดถึงผลงานของทีมชาติชุดเล็กเจอกันนะครับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ไม่ต้องไปพูดถึงครับยุคนั้นเนี่ยล้มเหลวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในเกมชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบเก้า ในปี สองพันสิบห้า ที่เราสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ถึง หก ประตูต่อศูนย์ นักเตะของเราในชุดนั้นก็จะมีพวกอานนท์อมรเลิศศักดิ์วรชิตคณิตศรีบำเพ็ญสรรเสริญลิ้มวัฒนะสิงคารพรหมสุภะวิสรุอิมุระนะครับอันนี้คือชุดของทีมชาติไทยนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆมั้งที่โค้ชจุนได้เรียกสุภชัยใจเด็ดติดทีมชาติครั้งแรกๆนะครับผม ส่วนทีมชาติเวียดนามชุดที่แพ้ทีมชาติไทยไปหกต่อศูนย์ในวันนั้นนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับก็เป็นชุดของเหงียนควางไฮเหงียนเทียนลินโฮทานไทยเหงียนทานชุงตาดินตงและก็หาดึกชินนี่แหละครับทางด้านของเหงียนควางไฮเนี่ยผมก็คิดว่าตอนนี้แฟนบอลชาวไทยของเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับว่ามีความเก่งกาจขนาดไหนส่วนเหงียนเทียนลินคือใครก็คือกองหน้าตัวเก่งของเขานั่นแหละที่จักรยานกลางอากาศเสยปลายคางทอมเบียของเรานั่นแหละครับผมอันนั้นคือเทียนลินส่วนโฮทานไทยคนนี้ก็คือคนที่เอาเสื้อเข้าในกางเกงแล้วก็เกือบมงประตูทีมชาติไทยของเราได้นั่นแหละแต่มันเฉี่ยวเสาไปนิดเดียวนะครับใครเป็นใครก็ลองไปตามดูกันเอาเองแล้วกันนี่แหละครับคืออดีตทีมเด็ก ยู สิบเก้า ของทีมชาติเวียดนามที่แพ้ให้กับทีมชาติไทยของเราเละเทะไปถึงหกประตูต่อศูนย์ในวันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของนักเตะชุดนั้นได้เป็นอย่างดีเลยก่อนที่จะมาถึงจุดเริ่มต้นของยุคทองของทีมชาติเวียดนามนะครับมาต่อในฟุตบอลชายซีเกมปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะครับนัดนี้ก็ถือว่าเป็นการพบกันระหว่าง เจ เอ็ม จี Academy Thailand พบกับ เจ เอ็ม จี Academy ของเวียดนามเลยก็ว่าได้ครับเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งพิชาอุทราพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลหรือสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับก็จะได้ดวลกับทางด้านของเหงียนคองเฟืองเลืองส่วนเจืองแล้วก็เหงียนดวนอันนะฮะในนัดนี้ซึ่งผลนะครับก็ปรากฏว่าเป็นทางด้านของทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปถึงสามประตูต่อศูนย์และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดครับที่ทีมชาติเวียดนามตอกย้ำถึงความล้มเหลวของตัวเองในการเจอกับทีมชาติไทยและมันก็จะมีวลีเด็ดตามมาอีกเช่นเคยครับว่าเฮ้ย ยู สิบเก้า ของพวกเองเมื่อไหร่จะมาตามนัดสักทีและหลังจากนั้นครับผมเชื่อว่าแฟนบอลเวียดนามเนี่ยคงเก็บความแค้นเอาไว้ในใจแล้วล่ะว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาแก้แค้นทีมในอาเซียนให้ราบคาบเลยและแล้วครับก็มาถึงยุคทองของทีมชาติเวียดนาม เมื่อพวกเขาได้แต่งตั้งทางด้านของโค้ชปาร์คฮังซอเข้ามากุมบังเหียนทีมชาติเวียดนามในปี สองพันสิบเจ็ด ทุกอย่างมันเหนือความคาดหมายครับการเข้ามาของโค้ชปาร์คฮังซอทำให้ทีมชาติเวียดนามเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอีกทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับปาร์คฮังซอได้เข้ามาเปลี่ยนรูปแบบการเล่นปรับเปลี่ยนทัศนคติเสริมสิ่งต่างๆที่เวียดนามได้ขาดไปมันเป็นการ collab ระหว่างปาร์คฮังซอกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้อย่างเข้ากันเลยอาจจะเป็นเพราะนิสัยของคนเวียดนามกับคนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันไอ้คำว่าบาซงบาซ่าอาเซียนเนี่ยตัดมันทิ้งไปเหอะมารวมใจให้เป็นเวียดนามดีกว่าปาร์คฮังซอได้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเปลี่ยนทัศนคติของนักเตะเวียดนามนะครับเราจะสังเกตได้ว่าทีมชาติเวียดนามยุคนี้พละกำลังเนี่ยไม่มีหมดเลยครับวิ่งตั้งแต่นาทีแรกจนถึงเก้าสิบนาทีไปจนถึงต่อเวลาจนถึงจุดโทษเนี่ยยังไงก็ไม่หมดครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยและที่สำคัญนะครับถ้าเราสังเกตสภาพร่างกายของนักเตะทีมชาติเวียดนามดีๆถึงจะไม่สูงใหญ่ครับแต่ร่างกายแต่ละคนเนี่ยดูหนาและก็ดูใหญ่กว่านักเตะไทยของเราเลยด้วยซ้ำอีกหนึ่งข้อครับที่เราสังเกตเห็นได้ชัดจากทีมชาติเวียดนามเลยก็คือ จังหวะบอลเท้าต่อเท้าครับเวียดนามเนี่ยเป็นทีมที่ส่งบอลต่อบอลกันได้ดีมากๆนะครับให้บอลกันน้ำหนักดีไม่ค่อยขาดไม่ค่อยเกินเพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะวิ่งหาช่องแล้วก็วิ่งทำทางกันอยู่ตลอดการเก็บบอลการครองบอลก็ถือว่าเอาตัวรอดกันได้ดีนะครับและยิ่งมีนักเตะที่จ่ายบอลแม่นๆอย่างเงียนควางไฮเนี่ยโอ้โหเกือบสร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยของเราเลยแทงทะลุช่องก็ดีจ่ายหักข้อก็ดีนะครับเป็นนักเตะที่ถือว่ามีพรสวรรค์อีกหนึ่งคนสำหรับเหงียนควางไฮก็สมแล้วล่ะครับที่เป็นนักเตะที่แฟนบอลเวียดนามเนี่ยสรรเสริญเยินยอกันเพราะว่ามีประสิทธิภาพจริงๆ และก็อย่างที่หลายๆทีมได้รู้กันดีครับว่าทีมชาติเวียดนามเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นเป็นแบบตั้งรับและรอสวนกลับเป็นบอลไดเรกนะครับซึ่งพวกเขาก็ทำได้ดีนะในจังหวะสวนกลับเกือบที่จะทำประตูใส่ทีมชาติไทยของเราได้หลายจังหวะเลยเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่วิ่ง pressing ได้ดีนะครับวิ่ง press ใส่นักเตะของเราตลอดใส่หนักตลอดนะฮะแล้วก็แก้ pressing ได้ดีด้วยเพราะว่าจ่ายบอลกันเท้าต่อเท้าเนี่ยได้อย่างแม่นยำบอลตามช่องบอลจังหวะแคบๆเนี่ยส่งกันได้ดีบางจังหวะเนี่ยทำเอาเราทึ่งไปเลยครับว่าเฮ้ยส่งไปได้ยังไงและการเจอกันของทั้งสองทีมในรอบรองในศึกซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ สองนัดที่ผ่านมา มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าในฐานะของแฟนบอลคนหนึ่งนะครับก็คือความกดดันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาอยู่กับเราพอสมควรเพราะว่าในหลายๆนัดที่พบกันมาก่อนหน้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้เลยถึงแม้ว่ารูปเกมเนี่ยเราจะดูเหนือกว่าแต่เราก็ไม่สามารถยิงประตูใส่ทีมชาติเวียดนามได้แต่ในนัดแรกของการแข่งขันนะครับมันเป็นสกอร์ที่พลิกความคาดหมายของเราเลยเพราะว่าในครึ่งแรกเนี่ยเราสามารถยิงประตูใส่ทีมชาติเวียดนามแล้วก็ขึ้นนำได้ถึงสองประตูต่อศูนย์และรูปแบบเกมเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมเป็นแฟนบอลไทยยังตกใจกับเกมที่ได้เห็นเลยว่าเฮ้ย ทีมชาติไทยของเราเล่นได้ดีขนาดนี้เชียวหรือเป็นเกมที่ตื่นตาแล้วก็สู้กันได้อย่างสนุกจริงๆครับแต่หลังจากครึ่งหลังแล้วก็นัดล่าสุดอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับการแก้เกมของโค้ชมาโน่โพกิ้งด้วยนะครับเราหันมาเล่นเป็นฝ่ายรับบ้างนะครับซึ่งมันก็เป็นผิดวิสัยของทีมชาติเวียดนามอยู่แล้วครับที่จะเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกใส่ทีมชาติคู่แข่งนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นบอลไดเรกตั้งรับและรอสวนกลับแต่พอเวลามาให้พวกเขาโจมตีเนี่ยมันก็อาจจะมีขาดขาดเกินเกินกันบ้างนะครับเพราะว่ามันฝืนธรรมชาติหาจังหวะครองบอลแล้วก็หาจังหวะเข้าทำเนี่ยได้ดีจริงนะครับแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายแล้วก็การจบสกอร์เนี่ยยังทำกันได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ก็เป็นวันที่เราทำให้โค้ชปาร์คฮังซอโค้ชที่พาทีมชาติเวียดนามพังงาดเนี่ยถึงกับหัวเสียได้เหมือนกัน และนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ Nakhasia TV ได้นำมาฝากท่านผู้ชมภายในคลิปนี้ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ